สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้มีแนวทางมาฝากก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะห้าสัญลักษณ์นะคะห้าสิ่งที่ควรทำหลังจากที่มาดูคลิปของจ๋าเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ กดให้จ๋าด้วยนะอ่ะวันนี้นะคะเชื่อนะคะว่าเลขนี้นะคะเจ้ามืออั้นนะคะล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะนะคะเข้ามาติดติดแล้วนะคะ ทั้งหมดสิบงวดเข้ามาทั้งหมดสิบงวดเลยงวดนี้งวดที่สิบเอ็ดนะคะแล้วขอย้ำเลยนะว่างวดนี้รวยแน่นอนนะคะสำหรับคนคอหวยใครที่รออยู่แต่ว่านะคะในคลิปนี้จะลงให้ชุดสองตัวล่างฟันเน้นๆเอาไปไว้หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าชุดสามตัวเดี๋ยวรอติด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 กันนะคะเดี๋ยวจะลงให้ส่วนนะคะ ของกลุยเสาะกาวนะดันนะคะไปชนกับคนคอหวยด้วยตัวเน้นด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะพร้อมกันว่าเป็นตัวไหนที่ไปชนสำหรับนะคะเพื่อนๆที่บอกว่าแคปไม่ทันนะคะไม่เป็นไรชมคลิปนี้นะแคปได้เลยนะคะสำหรับดูคลิปต้นฉบับจบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะมาคุยกับจ๋ากันต่อนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะสำหรับเลขมหาโจรงวดที่หนึ่งนี้นะคะอ่าให้ตัวเด่นมานะคะแต่จับคู่มาให้แล้วว่าจะมีนะคะเจ็ดเก้า แปดสาม เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดสี่ชุดนี้นะคะจะเด่นเจ็ดกับแปดนะสำหรับงวดวันที่สองพฤษภานะคะสำหรับนะคะใครที่ถามหาเขยบุรีรัมย์ชุดเต็มนะคะต้นฉบับเลยนะคะงวดนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่วันที่ลงผิดนะคะน่าจะเป็นวันที่สองนะอ่ะชุดเด่นเลยนะคะชุดสามตัวสองห้าเจ็ด ศูนย์สี่หกล่างเก้าสามนะคะเน้นสองห้าเจ็ดซึ่งถ้าฟันล่างสามหางเลยนะคะตัวฟันก็จะเป็น เก้าสามแปดสาม หกสาม ซึ่งเคยจัดให้นะคะอันนี้จะเป็นชุดสองตัวล่างสามหาง แต่ว่านะคะถ้าเป็นตัวฟันนะคะฟันล่างเลยชุดเดียวนะคะ เก้าสามนะเคยบุรีรัมย์จัดให้วันที่สองเดือนห้า หกสี่นะต่อมานะคะสำหรับใครที่ถามว่าแอดซุยนะคะให้มาอยากดูต้นฉบับจัดให้นะคะแนวทางรัฐบาลหกชุด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ห้านะคะทั้งหมดหกชุดนี้นะคะ อาจจะตรงใจเพื่อนๆอยู่หลายท่านเหมือนกันนะที่เป็น เอฟ ซี ส่วนนะคะเลขชุดนี้นะแนวทางรัฐบาลไทยที่ผ่านมานะคะเข้าเนาะวิ่งลูดจะวิ่งห้ากับหกนะชุดสองตัวเข้าหกห้านะคะออกห้าหกนะแต่เป็นคู่โต๊ดส่วนงวดนี้สองพฤษภาคมหกสี่นะวิ่งลูดจะมีห้ากับแปดที่ยังคงเป็นเลขวิ่งได้นะคะสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเก้านะคะสามตัวสามแปดเก้า หนึ่งห้าสองแล้วก็ส มห้าเก้านะคะอ่ะต่อมา ใครที่ถามถึงนะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะ ให้มาสี่ชุดนะเข้าห้าหกที่ผ่านมานะคะวันที่สองเดือนห้านี้นะคะให้มาสามสาม สามเก้า สี่สาม สี่เก้าซึ่งสามเก้าก็ไปตรงกับหลายชุดเช่นกันนะคะตามข้อมูลที่ผ่านมาส่วนนะคะถ้าใครถามถึงเลขชี้เป็นชี้ตายโดยนะคะแอดวิภาคนะคะหรือแอดหนึ่งนั่นเองนะคะตามนี้เลยเพื่อนๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเน้นนะเจ็ดแปดห้านะสองตัวแปดห้านะคะอ่าล่างนะคะเน้นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามนะอ่าอันนี้นะคะก็อยู่ที่ความชอบนะคะจัดทั้งหมดก็ได้นะอ่าสำหรับเลขปลดหนี้ที่งวดวันที่สิบหกเดือนสี่นะคะเข้าหกห้านะคะจะเป็นตัว เน้นนะคะคู่โต๊ดนะอ่าเน้นเน้นล่างนะส่วนงวดนี้นะคะเน้นเน้นเลยล่างนะให้มาหกชุดนะคะสองห้า สองหก เก้าห้า เก้าหก หนึ่งสองและแปดหกนะคะทั้งหมดนี้หกชุดชุดปลดหนี้รัฐบาลไทยวันที่สองเดือนห้านะคะถ้าหากยังเห็นเป็นวันที่หนึ่งเดือนห้าอยู่ก็อ่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า มันอาจจะหลงกันได้นะส่วนคนคอหวยนะคะที่ผ่านมานะคะสถิติเข้านะเข้าเต็มที่เลยนะคะอ่าดูสถิติเก่าได้ส่วนงวดที่ผ่านมานี้นะคะเข้าให้เน้นหกตัวเดียวนะอ่าแล้วก็เข้าห้าหกนะคะห้าหกเป็นตัวเน้นซึ่งก็วงมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อย ส่วนงวดนี้นะคะอ่าท้าพิสูจน์เลยเลขล่างนะคะให้มาก่อนอ่าแล้วคราวนี้นะคะเป็นอ่าชุดรัฐบาลใช่ไหมสี่ชุดที่เน้นนะคะหนึ่งหนึ่ง สี่เก้า เจ็ดสามแล้วก็แปดหนึ่งแต่นะคะยังมีแต่อยู่ทุกอย่างเลยนะคะ คือถ้าหากจะเน้นเน้นตัวเดียวให้ดูวงเลยนะคะวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะคะตัวเน้นนั่นก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นเลขล่างนะให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เลยเลขเบิ้ล อ่าส่วนนะคะเลขชุดนี้หนุ่มภูทรนะงวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวนะคะเข้าสองตัวล่างห้าหกงวดนี้นะคะเน้นเจ็ดห้านะคะเน้นเจ็ดห้าชุดสามตัวสองตัวอยู่ที่เราชอบนะเพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดไปนะคะทั้งหมดอย่างละสี่ชุดนะ อ่าถ้าหากชุดล้างบัญชีแค้นนะบนนะคะให้มาชุดเดียว อ่าห้าศูนย์สามนะคะสองตัวศูนย์สามล่างเจ็ดสาม แปดสาม แปดศูนย์นะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะถ้าใครตัดนะคะน่าจะได้โชคชุดสองตัวบนนะคะให้มาเจ็ดแปดสามถ้าหากตัดทั้งหมดก็ได้โชคกันไป ต่อมานะคะกุยเสาะเก้า สำหรับเลขกุยเสาะเก้านะคะให้เน้นนะสองหกศูนย์กับศูนย์ศูนย์แปดนะคะอันนี้จะเป็นตัวเน้นถ้าหากเพื่อนๆชอบก็จัดนะคะอ่าแนวทางตัวเลขทั้งหมดที่ให้มานี้นะอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่ได้บังคับใครนะคะ อ่ะต่อมาเลขชุดนี้ อ่ะสูตรวิ่งสามสูตรถ้าโดยรวมแล้วนะคะให้เน้นหกเนาะสองตัวหกหนึ่งและหกเจ็ดนะคะอ่ะต่อมาเลขนี้ถ้านะคะเด่นล่างหกวิ่งได้เลยก็งวดที่ผ่านมาชุดล่างเข้าห้าหกเต็มๆนะเข้าห้าหกเต็มๆอันนี้จะเป็นชุดเก่าส่วนชุดใหม่นะคะให้มาแล้วงวดนี้สองตัวล่างรัฐบาลเก้าหนึ่ง เก้าสาม เจ็ดหนึ่งและก็เจ็ดสามทั้งหมดนะคะสี่ชุดนี้ให้มาเป็นเลขชุดสองตัวสี่ชุดเนาะถ้าหากว่าเป็นตัวชนที่จะผ่านมานะคะที่ดูมานะเก้าสามนะคะเก้าสาม อ่ะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะคู่โต๊ดบนนะแอดนางฟ้านะคะให้มาก็ทั้งหมดเก้าชุดนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สองศูนย์ สองหนึ่งและสองสองนะคะอันนี้จะเป็นชุดของแอดนางฟ้าถ้าเพื่อนๆชอบก็จัดหรือว่าใครขัดก็ผ่านแค่นั้นนะคะตามที่ได้บอกไปนะคะว่าเลขชุดนี้นั่นเองนะคะที่อ่ารับประกันได้เลยว่างวดนี้อั้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่านะคะในสถิติสิบงวดนะคะจะเหลืออยู่แค่ งวดเนี้ยอ่ะเอางวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดใช่ไหมดังนั้นนะคะเข้ามาทั้งหมดสิบงวดแล้วงวดนี้งวดที่สิบเอ็ด จะ อั้นไม่อั้นเราต้องมาลุ้นกันแต่นะคะว่า confirm ได้ว่าอั้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอั้นแน่นอนอั้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะดังนั้นอยากฝากให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้นะคะสำหรับเลขคนคอหวยนะคะเน้นหนึ่ง หนึ่งวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะคะอ่ะมาดูจ๋าปิดท้ายคลิปเลยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายท่านเลยก็ถ้าพูดถึงเลขชนนะคะสำหรับชุดของคนคอหวยนะจะเป็นเลขล่างเนาะเขาให้เน้นหนึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วกุยสอเก้านะคะก็ให้มาเหมือนกันนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งนะสองตัวหนึ่งหนึ่งเช่นกันมันมีตัวชนด้วยแล้วในวันนี้นะคะจะเป็นเลขต้นฉบับทั้งหมดใครชอบชุดไหนก็ให้จัดชุดนั้นนะคะถ้าเจ้าของข้อมูลนะคะให้เน้นตัวไหนก็เน้นได้เลยส่วนใครที่รอสรุปเลขห้าอันดับนะคะของจ๋าก็เดี๋ยวมารุ้นกันนะคะเพราะว่างวดนี้ก็เข้าไปเนาะ หกห้าห้าหกนะก็น่าจะได้โชคกันเยอะแต่จ๋าไม่โดนนะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่นะคะก็ อ่ามันก็เสียดายนิดนึงนะคะผิดเลขสามตัวหน้าตัวนึงนะเลขสองตัวไอเลขสามตัวหลังก็ผิดอีกนิดนึงนะคะก็โอ้เฉียดรางวัลที่ห้าอีกแล้วนะคะก็อยากได้ลุ้นเหมือนกันก็ยังไงนะคะลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะเลขแค่อ่าตัวเดียวไม่มีตัวกลับไม่มีคู่โต๊ดนะอ่าก็ยังไงก็ไปหาซื้อกันดูเผื่อจะได้โชคจากเลขเบิ้ลนะคะเพราะว่างวดเมื่อกี้จ๋าก็บอกไว้ว่าถ้ามันติดศูนย์นะมันต้องมีเบิ้ลใช่ไหมแล้วงวดนี้มันหามแล้วนะคะเลขหามแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีอีกไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามขอให้เฮงๆนะคะหาลอตเตอรี่ใบไหนตัวไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ